พี่เอมีคำถามจากลูกค้า เขาบอกว่าวงกบ2x4ธรรมดาตัว WPC เนี่ย กับวงกบ Adjust มีซับ มันต่างกันยังไงไหนอธิบายให้ลูกค้าฟังหน่อยค่ะ
ครับ ต่างก็คือว่าวงกบ10 เซนจะต้องเก็บรายละเอียดครับ ตามมุมที่แดบด้านข้างติดกับผนัง เวลาเราติดวงกบเข้าไปแล้วครับ จะมีการช่องแก๊ปว่างครับ ช่องแก๊ปว่างนี้เราต้องเก็บด้วยแดบหรือซิลิโคนครับ เพื่อจะเก็บรอยต่อแล้วก็ทำสี ต่างกันกับ adjust หนึ่งครับ ตัวนี้ เราติดตั้งไปแล้ว เราจะมีซับ ปิดด้านหน้าและด้านหลัง ปิดรอยต่อ จะไม่เห็นผนังปูนครับ คือง่ายต่อการเก็บงานครับทำสี ตัวนี้จะใช้ง่ายกว่าสะดวกกว่าครับ
แล้วไอ้ตัวนี้พี่เขาบอกว่าถ้าเป็น2x4เนี่ยมันจะต้องโป๊ใช่ไหม มันจะต้องโป๊ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นตัวมีซับจุดเด่นของเขาอีกอย่างนึง
ใช่ครับ ตัวมีซับ จุดเด่นคือยิงพุกเข้าไปข้างใน แล้วมีตัวปิดโดยที่ไม่ต้องเก็บงานครับ ตั้งเราจะยิงพุกเข้าผนังปูนที่นี่เลยครับ ตามระยะที่กำหนดไว้
ยิงเข้าไป
ครับ เก็บงาน
ไม่ต้องโป๊
ไม่ต้องโป๊ะ
ไม่ต้องโป๊
ไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเลย ใช้ตัวตบกลางปิด
ตบกลาง
ครับ ปิดเข้าไป
เก็บงาน
ครับ
แล้วมันก็เป็นบางใบในตัว
เป็นลงไปในตัวครับ
เนี้ยก็เป็นบางใบเลยนะคะ
ครับ
เนี่ยคือจุดเด่นเห็นไหมคะว่าอันนี้เรายกตัวอย่างนะอันนี้คือผนังปูนถ้าเราติดวงกบเข้าไปนะคะเราจะแทบไม่ต้องเห็นแทบไม่ต้องเก็บงานตรงนี้เลยตัวนี้ตัวซับตัวนี้มันจะเป็นตัวเก็บ รายละเอียด ไม่ต้องไปหาบัวมาเพิ่ม
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปซื้อคิ้วเพิ่มถ
ใช่ครับ
ูกไหมคะแล้วก็อันนี้พอเราปิด ตัวนี้เข้าไปนะคะปิดพี่เอปิด พอปิดเข้าไปปุ๊บ เป็นบางใบไปในตัวเลย แล้วเราไม่ต้องไปโป๊เก็บงานนี่สวยงามมากนะคะตัวนี้ ง่ายต่อการทำงานช่างทำงานง่ายนะคะเวลาลูกบ้านมาตรวจบ้านนะคะส่งมอบบ้านนะคะตัวนี้แทบจะไม่มีปัญหาเลยนะคะขอบคุณพี่เอนะคะสำหรับข้อมูลอันนี้ช่างประจำโรงงานเรานะคะสุดหล่อพี่เอสุดหล่อ